สวัสดีครับแฟนๆช่องลูกหนัง Inside อยู่กับผมเจด Inside เหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ สาม ช่วงเวลา Inside อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมครับฝากไปด้วยไลน์แอดของเรา ไอ เอฟ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตามเสื้อที่ผมใส่อยู่นี้ครับรับรองไม่ผิดหวังครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับยังมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กัน Inside ช่วงแรกไปที่เวลาเที่ยงคืนกันก่อนนะครับไปดูฟุตบอลลีกของอาร์เจนตินาครับนิวเวลส์โอบอยอันดับสิบเอ็ดจะเปิดบ้านเจอกับยูเนียนซานตาเฟ่อันดับยี่สิบเจ็ดทีมรองบ๊วยนะครับนิวเวลโอบอยยี่สิบเจ็ด แต้มเกมล่าสุดลงเล่นในโคปาซูดาเมริกาน่านะครับชนะซานโตสมา สองหนึ่ง ครับตัวหลักๆก็นำโดยฮวนฟอร์ซ่าจอร์จเรคอร์กองหน้าเป็นโรมาริโอซอโก้นะครับเจอกับซานตาเฟ่สิบแปด แต้มเกมล่าสุดชนะกิมนาเซียมา สองศูนย์ ครับมียารันกาดิโอเอมาเมอร์บาชูก้ากองหน้าเป็นเยมิโนโดมิน่านะครับ เจอกันในฤดูกาลก่อนเนี่ยนิเวลโอบอยเอาชนะไปกลับคือผมมองว่าคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับนิเวลโอบอยเล่นในบ้านยังไงแกร่งกว่าแน่ครับแม้ว่าช่วงหลังซานตาเฟ่จะดีขึ้นครับแต่ว่าสถิติเป็นรองครับวัดใจนิเวลโอบอยจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับ ไปตอนนี้ Inside ช่วงที่สองครับไปที่เวลาห้าทุ่มครับไปดูฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติเยอรมันจะเปิดบ้านเจอยูเครนนะครับเยอรมันหลังจากตกรอบแรกในฟุตบอลโลกครับอุ่นเครื่องก็แพ้เบลเยียมในเกมล่าสุดมา สองสาม ฮันซี่ฟลิกมีผู้เล่นตัวหลักอย่างโจชัวกิมมิชลอนกอเรสกานาลุกซาเน่จามามูเซล่าแต่ว่ากองหน้าตามข่าวน่าจะเป็นนิคลาสฟาวคลูกนะครับเจอกับยูเครนครับอุ่นเครื่องลงเล่นในยูโรรอบคัดเลือกเกมล่าสุด บุกแพ้อังกฤษมาศูนย์ต่อสองครับโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกแบ็กจากอาร์เซนอลเจ็บลงไม่มีชื่อในทีมชุดนี้ครับแนวรุกนำโดยเมียโลมูดิกจากเชลซีครับมีวิกเตอร์ซีการคอฟลุลันมารินนอสกี้กองหน้าเป็นอาเตมโดฟนิกนะครับเจอหนล่าสุดต้องย้อนไป สองพันยี่สิบ ในเนชั่นลีกครับเยอรมันชนะ สามหนึ่ง ก่อนเกมเขามองเยอรมันเป็นต่อพอสมควรนะครับแต่ว่าคือผมดูแล้วเนี่ยเกมนี้เป็นเกมอุ่นเครื่องครับดังนั้นน่าจะลองทีมมากกว่านะครับโดยยูเครนชุดนี้จริงๆชื่อชั้นก็ไม่ธรรมดาครับดังนั้นมีโอกาสสูงที่จะเสมอได้หรือแพ้เต็มที่ก็ประตูเดียวคู่นี้วัดใจยูเครนนะครับ มาตอนที่ Inside ช่วงที่สามครับไปที่เวลาตีสองตรงไปดูอุ่นเครื่องอีกคู่หนึ่งครับโมร็อกโกเจอกับเคปเวิร์ดโมร็อกโกเนี่ยเกมล่าสุดอุ่นเครื่องเสมอเปรูมา ศูนย์ศูนย์ นะครับดาวยังโซฟิยานอัมราบัตฮากิมซียักโซฟิยานบูฟาวกองหน้าเป็นยูเซฟเอนเนเซรีเจอกับเคปเวิร์ดลงเล่นเนชั่นลีกเกมล่าสุดชนะเอสวาตินี หนึ่งศูนย์ ครับลิซันโดเซเมโดการีโดริเกสกองหน้าเป็นไรอันเมนเดสครับผลล่าสุดที่เจอกันต้องย้อนไป สองพันสิบหก ในแอฟริกาออฟเนชั่นนะครับปรากฏว่าโมร็อกโกชนะ สองศูนย์ คู่นี้คือพี่เจก็มองว่าไม่ต้องคิดเยอะครับโมร็อกโกชุดนี้กลมกล่อมลงตัวนะครับอาจจะมีการ rotation บ้างแต่ว่าระบบทีมดีครับจะการันตีหนึ่งลูกเป็นลุ้นเม็ดสองคู่นี้เชียร์โมร็อกโกนะครับและเหมือนเดิมครับสนุกมันเร้าใจแบบติดขอบสนามไปกับ ไลน์ at ไอ เอฟ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ก็ฝากไปด้วยนะครับเราเป็นกลุ่ม ไลน์ แบบ วี ไอ พี รับรองไม่ผิดหวังครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ